สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นวิธีการเปลี่ยนช่องยางดูดของ Lazer สามนะครับผม จะใช้ด้วยกันได้หมดเลยก็คือมี Lazer หนึ่ง Lazer สอง และ Lazer สามนะครับผม อุปกรณ์ที่คุณลูกค้าต้องเตรียมมานะครับผม จะเป็นไขควงแฉกประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ขันน็อตสี่ตัวตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับผม ขันไปนะครับผม พยายามจิกน็อตนะครับผม เพราะว่าน็อตค่อนข้างจะตัวเล็กนิดนึงนะครับ ในกรณีที่คุณลูกค้าซื้ออะไหล่ของทางเราไปเปลี่ยนเองนะฮะ อ่าพอเราไขน็อตสี่ตัวเสร็จแล้วนะครับผม เราดึงแผ่นเหล็กตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็เอานี้ทิ้งได้เลย นะครับผม แล้วก็ อะไหล่ที่คุณลูกค้าสั่ง สั่งซื้อมาจากทางเราจะเป็นสีดำอย่างนี้นะฮะ เราก็ใส่ ให้ตรงล็อกไปเลย แล้วก็ คือทางเราจะเจาะรูไว้ให้แล้วนะครับผม ก็ใส่ตามรูได้เลยนะครับผม อ่าท่านี้ก็จะเป็นอันเรียบร้อยแล้วครับผม ขอบคุณมากครับ